เมื่อบริษัทเริ่มเข้าสู่ตลาดต่างประเทศในฐานะผู้นำฉันได้รับโอกาสในการพัฒนาธุรกิจระหว่างประเทศของฉันและแน่นอนฉันไม่สามารถทิ้งโอกาสนี้ไปได้วันนี้ธุรกิจของฉันดำเนินการในกว่า28ประเทศทั่วโลกซึ่งที่ปรึกษาหลักของฉันกำลังพัฒนา ธุรกิจนี้ไม่เคยหลับประเทศแรกที่ทำธุรกิจระหว่างประเทศของฉันคือคาซัคสถานผู้คนเหมือนกันทุกที่ในทุกประเทศผู้คนต้องการสิ่งเดียวกันต้องการประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งแข็งแรงอ่อนเยาว์และสวยงามเรากำลังทำการพัฒนาในอุตสาหกรรมสุขภาพซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบัน ผู้คนมักกระตือรือร้นที่จะเทียรทยานต่อค่านิยมเหล่านี้หากคุณเป็นผู้นําด้านความสําเร็จและคุณมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่คุณจะไม่สามารถเป็นผู้นําที่แข็งแกร่งได้อย่างแน่นอนหากไม่มีตลาดต่างประเทศนั่นเองค่ะการเอาชนะความยากลําบากต่างๆทั้งอุปสรรคทางด้านภาษาและความคิดระยะห่างและการถ่ายโอนธุรกิจจากออฟไลน์เป็นออนไลน์คุณและทีมของคุณจะแข็งแกร่งขึ้นข้อดีอีกประการหนึ่งคือโอกาสในการเดินทาง ในการพัฒนาตลาดต่างประเทศคุณไปยังประเทศใหม่คุณได้พบกับผู้คนที่น่าสนใจค้นพบความคิดของพวกเขาประวัติศาสตร์และสถานที่ที่น่าทึ่งมุมมองที่สดใหม่เหล่านี้ยังทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้นและยังช่วยให้คุณพัฒนาขึ้นได้โดยการพัฒนาตลาดต่างประเทศคุณจะเพิ่มรายได้ของคุณด้วยปริมาณและปริมาณงานที่เท่ากันกับที่ปรึกษาหลัก คุณจะได้รับรายได้ในสกุลเงินต่างๆหากคุณต้องการเพิ่มรายได้และบรรลุอิสรภาพทางการเงินคุณควรพัฒนาธุรกิจระหว่างประเทศคุณจะพบมันทั้งหมดที่นั่นและข้อได้เปรียบที่สำคัญอีกประการของตลาดต่างประเทศก็คือสิ่งที่เราทุกคนกำลังเผชิญอยู่ในระหว่างช่วงเวลาวิกฤตและโรคระบาดนี้เมื่อพรมแดน,นถูกปิดและมีข้อจำกัดมากมายเต็มไปหมด มันชัดเจนมากหากคุณมีธุรกิจระหว่างประเทศคุณจะได้รับการคุ้มครองจากความผันผวนของค่าเงินคุณดำเนินธุรกิจในประเทศต่างๆและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในประเทศเหล่านี้การเงินของคุณก็ไม่ได้รับผลกระทบ คุณได้ตัดสินใจสร้างธุรกิจและต้องขอบคุณเทคโนโลยีออนไลน์และโซเชียลมีเดียที่ทำให้คุณสามารถเชิญเพื่อนและญาติของคุณจากประเทศต่างๆได้อย่างง่ายดายคุณสามารถดึงดูดผู้คนจากประเทศต่างๆได้ตั้งแต่เริ่มต้นนั่นเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญที่บริษัทอื่นไม่สามารถให้ได้